เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ฮะ พบกับรายการ รายการดีรายการเดิมอีกเช่นเคยนะครับ รายการเด็กขี้อวดนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะฮะ เด็กขี้อวดนะครับ อี พี สอง ผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะ สั่งมาผมก็เปิดดูพร้อมกับทุกๆคนนั่นแหละครับ ดูพร้อมๆกัน ดูก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ ค่อยๆแกะนะฮะ เราต้องใจเย็น ใจเย็นๆ คนไทยต้องใจเย็นๆ ค่อยๆแกะ ค่อยๆแงะนะฮะ โอเค ค่อนข้างแกะง่ายอยู่นะ ผมวางมีดก่อนอันตรายนะฮะ ใช้มีดอย่างระมัดระวังนะครับ โอเค เปิดออกมา ดูซิมันคืออะไร เอาล่ะ ผมใบ้ๆให้ มันคือคีย์บอร์ดนะฮะ มันคือคีย์บอร์ดนะ แล้วมันแกะยังไงวะ โอ้ เอาล่ะ มาแล้ว โบ๊ะเข้าให้ โบ๊ะเข้าให้ อือหือ โอ้โห เสียงมันเอียนอาร์ตดีจังเลย เอาละฮะ มาแล้วฮะ คีย์บอร์ดของผม อันละหกร้อยบาทนะฮะ เฮ้ย ประมาณเจ็ดร้อยครับ ไม่ใช่หกร้อย ทันทาน ทันทาน ทิ้งไปครับถุง เฮ้ย ไม่ทิ้ง เราเก็บไปใช้ประโยชน์เผื่อมันใช้ได้นะ มาฮะ โอ้โห ห่อมาอย่างแน่นหนาอย่างดีนะฮะ ดูนะฮะ ดูฟงดูฟลอยนะฮะ ไม่ใช่ฟอยล์ เขาเรียกว่าอะไรนะ bubble bubble เออ ไม่ใช่ฟอยล์ เอาล่ะ เปิด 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 ไหนเทปวะ โบ๊ะขึ้นมา ชึบ สนนราคาที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทถ้วนนะฮะ กล่องนี้ โบ๊ะเขาให้ นี่แหละ ห่อมันดีมากนะฮะ เรียกได้ว่าตกจากตึกสักสิบชั้นก็ยังไม่แตก ไม่น่าใช่นะฮะ ไม่น่าเหลือสิบชั้น สักสามชั้นน่าจะยังพอไหว แต่ทางที่ดีอย่าตกนะฮะ โอเค นี่เป็น mechanical keyboard นะฮะ mechanical ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ อยากออกเสียงถูกก็ Google ครับ Google Google ช่วยคุณได้ Google Translate นะฮะ mechanical keyboard ฮะ ตัวที่ผมสั่งมาจะเป็น red switch นะครับ mechanical keyboard red switch red switch ผมไปอ่านมา red switch มันจะเสียงเบากว่า blue switch นิดนึงนะ ผมก็เลยอยากได้ red switch เพราะผมรำคาญเสียงมัน นั่นแหละครับ เหตุผลที่ผมเลือก red switch เพราะผมรำคาญเสียง blue switch นั่นเอง เอาละเอาละ เดี๋ยวนะโซโลผมร่วงนี่หว่า ใครทำโซโลผมร่วงเนี่ย ไม่นะโซโลยืนขึ้น นั่นแหละโอเคมา มาต่อกันฮะ เอาละสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ น้ำหนักถือว่าหนักอยู่นะตอนนี้เพราะมันคือ mechanical keyboard มาเลยนะมันมีเลยมีน้ำหนักอยู่นะ หนักอยู่นะฮะ คีย์บอร์ดของยี่ห้อซึนามินะฮะ
ขอมาอีกแล้วนะครับ
ซึนามินะฮะผม
ช่องผมนะครับ
เป็นซึนามินะฮะ เป็นยี่ห้อคีย์บอร์ดนะฮะไม่ใช่ภัยธรรมชาตินะครับนี่ฮะ mechanical keyboard red switch ครับผม โอ้ยกล่องสวยอยู่นะดูนะ ดูนะ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นะฮะแปดสิบเจ็ด คีย์นะฮะ อ่าคีย์บอร์ดของผมมันก็จะมีไม่มีปุ่มตัวเลขตรงนี้ฮะปกติอันที่มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีปุ่มตัวเลขตรงนี้ฮะต่อขึ้นมา เนี่ยอันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวหยิบให้ดู อันเก่าของผมนะฮะนี่ฮะมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีปุ่มตัวเลขตรงนี้นะฮะ อันใหม่ของผมไม่มีนะครับ เฮ้ยแล้วโซโลมันร่วงอีกแล้ว สลับที่โซโลก่อนยืนดีๆโซโลเอ้ย ขาอ่อนเชียร์โซโล โอเคฮะ นี่นะครับ ซึนามิ ดูกันนะฮะข้างหลังกล่องเป็นยังไง ข้างหลังกล่องข้างหลังกล่องแปดสิบเจ็ดคีย์นะฮะแปดสิบเจ็ดปุ่มด้วยกัน อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นอ๋อ ปุ่มอะไรใช้ทำอะไรมั่งเดี๋ยวค่อยไปอ่านนะฮะแต่ผมก็ต้องดูอยู่แล้วแหละตอนใช้มัน ข้างกล่องก็แบบนี้ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ แม่พูดถึง เอ็ม เค แล้วก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นี่ก็ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นะฮะ Red Switch นะครับ Red Switch ตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้ตัวกลาง Red Switch โอเคแกะกันเลยพูดมากแล้ว ได้เวลาแกะ โอเค โบะเข้าให้ อือหือ เรียบร้อย แทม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 นะฮะ เฮ้ยแกะไงวะเนี่ย อ๋อนี่นี่ดึงนี่ก่อน โอเค แทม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 นะฮะ เอาละ อือหือขาวใสเลย นี่ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งรีบกด จกมันขึ้นมานะฮะแล้วเอากล่องเก็บไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟ โอเคสายไฟ ป่าได้เวลาเก็บนะฮะ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นะฮะ Mechanical Keyboard Red Switch ค่ายสึนามินะฮะ เอาละโอ้โหห่ออย่างดีนะฮะเฮ้ยสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ โอเคเก็บไปก่อนที่ผมสั่งมาจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ มันจะมีสีเทาอีกอันหนึ่ง ของ Blue Switch จะเป็นสีเสียงแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กฮะ ค่อนข้างน่ารำคาญ ผมเลยเอา Red Switch เป็นเสียงแบบนี้ฮะ ไม่ค่อยมีเสียง ตอนเนี้ย โอเคอยู่นะ Red Switch นะฮะ ตรงนี้จะเป็นออกสีเทาเข้มนะ ตรงนี้จะเป็นสีเทาอ่อน นี่ก็เป็นสีแดงจ๋าๆมาเลย ดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้าย โอเค มีตัว มีตัว มีตัวปรับ ปรับ ปรับความ เขาเรียกอะไรอะ ปรับให้มันสูงขึ้นนะ พิมพ์ถนัดมือนะฮะ โอเค ส่วนตัวนี้ปิดออกไป ตัวนี้มีประกันสองปีนะฮะ มาดูกัน ผมขอดูปุ่ม Red Switch หน่อยสิ โอ้ โอเค ถอด keycap เป็น Red Switch นะฮะ ไม่ค่อยมีเสียง ถ้า Blue Switch มันจะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะฮะ เราค่อนข้างรำคาญ ผมก็เลยซื้อ Red Switch มา โอเค มันก็ข้างในก็เป็นงี้นะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแหละ รุ่นเก่าผมก็เป็นคีย์บอร์ดยางธรรมดาธรรมดานะฮะ โอเค โอ้ สนนราคา เจ็ดร้อย บาทนะฮะ โอ้โห feeling ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ของแพงอ่ะ มาเดี๋ยวมาลองเสียบกันดีกว่าครับ เสียบสายชาร์จ เอ้ยไม่ใช่ เสียบไฟนะฮะ มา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  ดูไฟ ดูไฟ มีไฟ อาร์ จี บี นะฮะ เสียบให้ดูกันเลยทีเดียวเชียว มาฮะ เฮ้ย เฮ้ย เสียบไม่ได้ โบ๊ะเข้าให้ โอ้โห มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ คีย์บอร์ด Mechanical Keyboard Red Switch ตัวนี้นะฮะ เอ็ม เค สี่ นะฮะ โอ้โห เสียงโอเคนะ โอเคมาก ที่ไม่เหมือน Blue Switch Blue Switch เป็นเสียงดังน่ารำคาญนิดนึงฮะ สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบ เลยเลือก Red Switch โอเค ปรับปุ่มไฟยังไงวะ เอฟ เอ็น แล้วไฟเหรอ อ๋อ ปรับไฟได้ ปิดไฟได้ไหม มันปิดไฟได้เปล่าวะ อ๋อ ปิดไฟได้ อ้าว ไม่ได้เหรอ ปิดได้เปล่าวะ เฮ้ย เหมือนไฟงานวัดเลยนะฮะ ปิดไฟได้ป่าวเนี่ย เอาล่ะ เรามาดูหลังกล่องกันดีกว่า ปิดไฟปิดยังไงนะฮะ ปิดไฟปิดยังไงวะ ปิดไฟปิดยังไงหนอ บลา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 พลาสติก เอ บี เอส ไม่ใช่ Volume Stop มันปิดไฟได้ไหมหนอ เอฟ เอ็น up F S M เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น down โอเค ปิดไฟได้นะฮะ อยากให้ไฟสว่างก็ เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่มขึ้นนะฮะ มันก็จะสว่างไสวเหมือนไส้ในเทียนไม่ใช่ โอ้ ขอดูปุ่มนี้หน่อยได้ไหม อื้อหือ นี่ซื้อมา โอเค โอเค อ๋อ มันมีข้างๆด้วยนะ ผมต้องใส่ให้มันดีๆ มันมีเหล็กตัวนี้ด้วย เอาละ แล้วผม โอ้ ไม่น่าถอดเลยไม่นะ เอาละ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยใส่ฮะ วางไว้ก่อน ช่างมันก่อน เอาละครับผม ก็มาดูส่วนของระบบไฟของคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ Tsunami เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นะฮะ นี่นะ กด เอฟ เอ็น ขึ้นลงก็คือปรับแสงนะฮะ มีปรับได้สามระดับนะฮะ อ่อน เข้ม แล้วก็เข้มสุดยอดฮะ มาดูเนี้ย นี่เป็นระบบไฟอันแรกนะฮะ ระบบไฟอันที่สองนะฮะ ก็กระพริบไปกระพริบมานะฮะ สามารถปรับได้นะฮะ ซ้ายขวานี้ อ่า อันซ้ายเป็นลดความเร็วนะฮะ นี่ฮะ มันจะกระพริบช้าลงครับ ก็ปรับได้สามระดับเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ มันจะกระพริบช้าลง นี่ก็กระพริบเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ก็กระพริบแบบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเลยนะฮะ โคตรเร็ว โอเค ผมจะลองที่ระดับกลางนะฮะ เปลี่ยนระบบ เปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆนะฮะ มาดูกันครับ ระบบที่สามนะฮะ แบบนี้นะฮะ สลับแถวนะฮะ เว้นแถวเว้นแถวนะฮะ แล้วดูไฟระบบต่อไปนะฮะ ไป เร่งความเร็วสักนิดดีกว่า อันนี้จะค่อยๆสว่างแล้วก็ดับไปนะฮะ มาดูอันสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อันสุดท้ายฮะ ยังมีต่อ ยังมีต่อ อันต่อไป เหมือนไฟกระพริบงานวัดเลยนะฮะ ต่อไป ต่อไป เป็นตัวต่อนะฮะ คล้ายๆเป็นตัวต่อนะฮะ อันนี้ ต่อกันไป ต่อกันไปเรื่อยๆนะฮะ พอเต็ม พอเต็มแผ่นก็ดับแล้วก็ต่อใหม่นะฮะ อ่ะ อันต่อไป นี่ก็ต่อเหมือนกันฮะ แต่ต่อด้านบนฮะ ฐานอยู่ข้างบน โอเค แล้วอันต่อไป โอ้โห เฟี้ยวเงาะจริงๆ มาดูอันต่อไปฮะ กระพริบไปกระพริบมา ไป นี่ฮะ ส่วนตัวผมชอบอันนี้ที่สุดนะฮะ ปรับความเร็วลดลงนิดนึง นี่ผมชอบอันนี้ที่สุดแล้วส่วนตัว แล้วก็ต่อไป เมื่อกี้เป็นข้างล่างขึ้นบนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบนลงล่างนะฮะ ต่อมาก็เป็นไฟ standard ครับผม ปรับได้สามระดับ ปั๊บ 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 เอาสว่างสุดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดไฟแบบสว่างๆให้ดู โบ๊ะเข้าให้ ไฟติด เฮ้ย โอเค มาฮะ นี่คือสว่างสุดนะฮะ นี่ก็ลงมาหน่อย เอ้ย หรี่เล็กน้อย หรี่เล็กน้อย แล้วก็หรี่ดับไปเลยนะฮะ โอเคครับผม มาสำหรับตัวนี้ เจ็ดร้อย บาทนะฮะ ก่อนจากลากันไปผมอยากจะขี้โม้นิดนึง ตอนนี้นะฮะ อัปเดต อัปเดตไลไออัปเดตอาการนะฮะ อัปเดตอาการนะครับ นี่ฮะ Iron Man Arc Reactor ของผมนะครับ มันได้มีกล่องใส่เป็นสวยเป็นอย่างสวยงามแล้วนะฮะ และกล่องใส่นี่คือใสมากนะฮะ ถ้าไม่มองดีๆนี่แทบเอามือล้วงเข้าไปเลยนะฮะ นึกว่ามันไม่มีกล่องใส่อยู่ ใสมากนะพลาสติก เป็นอะคริลิกใสนะ กล่องอะคริลิกใส ที่ซื้อมาไอ Arc Reactor อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาทเท่ากับคีย์บอร์ดเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้ก้อนก้อนนี้จะเท่ากับคีย์บอร์ดอันนี้หนึ่งอันเลยนะครับ แม่ เชื่อกันได้หรือเปล่า อันนี้หนึ่งอันเท่ากับคีย์บอร์ดอันหนึงเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมพร้อมเสียตังค์ให้ Arc Reactor เพราะผมชอบมันครับ เอาละให้ดูกันอีกทีนะฮะ โอ้โห Arc Reactor Arc Reactor นะฮะ ของ Iron Man นะฮะ ที่ติดอยู่ที่ติดอยู่ตรงหน้าอกมันนะครับ นี่ฮะ Arc Reactor ให้ดูด้านบนนิดนึง ขนาดไซส์ของกล่องอะคริลิกใสที่ผมซื้อมามันก็พอดีกับ Arc Reactor เลยนะ อันนี้เป็นขนาด สิบคูณสิบคูณสิบ นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม